ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดสมานบรรณารามนะคะ เรามาให้อาหารสุดหล่อของเรานะคะ บิ๊กทูนะคะ อายุ 19 ปีนะคะ 19 ปี รูปหล่อมากเลยค่ะ รูปหล่อมากเลย ไปดูว่าช้างที่นี่มีกี่เชือกนะคะ อยู่ตรงนี้มี 9 เชือกนะคะ เราอยู่ข้างนอกอีก 1 เชือกนะคะ ไปดูกันค่ะ ความน่ารักของช้างนะคะ ลอดท้องช้าง 99 นะคะ อาหารช้าง 50 ค่ะ เรามาให้อาหารช้างกันค่ะ สร้างโรงเรือนช้างนะคะ ดูช้างน้องช้างอาบน้ำ โอ้เย็นสบายจังเลย ช้างทั้งอยู่นี่มี 5 เชือกนะคะ งาสวยมากเลยค่ะ งาสวยมากเลย เป็นเชือกที่สวยงามค่ะ เขาชื่ออะไรคะ เขาชื่ออะไรคะ
บิ๊กทูครับ
บิ๊กทูนะคะ หล่อมากเลยค่ะ บิ๊กทูหล่อมากเลยค่ะ งาสวยมากเลย ดูน้องช้างอาบน้ำนะคะ ดูบิ๊กทูอาบน้ำนะคะ อันนี้กี่ขวบแล้วคะ
19ครับ
19เหรอคะ รูปหล่อมากเลย ชูงวง ชูงวง <laughs> โอ้หลายเชือกอยู่นะคะ เยอะมากค่ะ แต่ตัว เชือกที่หล่อที่สุดบิ๊กทูนะคะ อายุ19โอ้เชือกทางนู้นก็สวยค่ะ เชือกนู้นก็รูปหล่อค่ะ เชือกนู้นก็รูปหล่อ
จับได้ไปได้พี่สาว
ค่ะ
เราก็แต่งตัวงามแต่มันนี่
โอ้มืออื่นบ่สิบ่งามบ่หมู่บ้านบ่งามบ่
ครับ งาน
ตัวนี้ชื่อหยังค่ะ ตัวนี้ชื่ออะไรคะ คะ พลายแก้วนะคะกี่ขวบแล้วคะเนี่ยพลายแก้ว พลายแก้วกี่ขวบแล้วคะ <laughs> กี่ขวบแล้วคะเนี่ยพลายแก้วนี่21นะคะ รูปหล่อ <laughs> แต่บิ๊กอะไรนะเมื่อกี้เนี่ย มาเรามาให้อาหารกันนะคะ ให้บิ๊กทู <laughs> บิ๊กทูสุดหล่อทำไมให้อันเดียวอ่ะ
ให้สองไง
ให้สองเลยเหรอ <laughs> บิ๊กทู <laughs> รูปหล่อ2 5 6 7 8 9 1 3 4 5 6 7 8 9 9 เชือกนะคะที่เนี่ย